ถอยหลังขยับได้นะ
เปิดโครงการโปรยเมล็ดพันธุ์พืชทางอากาศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ตรงหน้า วันยา ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า วันยา
ในโอกาสอันเป็นมหามงคลยิ่งนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอทำกิจกรรม โครงการโปรยเมล็ดพันธุ์พืชทางอากาศ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล
รู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้
กับผม นายสุพิศ พิทักษ์ธรรม อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
ครับตลอดจนถึงหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องราชการ พี่น้องจิตอาสาครับ
พันธุ์มะค่าโมง แดง กะพี้จั่น ตะแบกนา และพะยูง ซึ่งจะนำไปโปรยบริเวณพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี จึงเรียนมาเพื่อทราบครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านผู้
ที่ของจังหวัดสงขลาค่ะ เรียนเชิญสำหรับทุกท่านนะคะ ท่านผู้แทนศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้ท่านคุณพงษ์พงษ์ชนะนะคะ เรียนเชิญค่ะ รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้